สวัสดีครับ กราบสวัสดีอาจารย์เสียงนกเขาใหญ่ สุกูสุขคนแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นเซียนมือใหม่มือเก่าครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับนกเขาใหญ่ เดอะมูฟวี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่ ที่เดิมครับ อยู่ ระยองครับผมนี่ครับ ระยองปลาอย่าง วันนี้ก็ว่าเสียวเจ้ายูโรขึ้นเบิ้งอีกครับผม มันเหตุงานพวกเก้า เอาขึ้นทิมไว้แล้วครับ ย่านมีมดแดงขึ้นไว้แต่ต้น เมื่อวานเนี่ยผมว่านถือกระปูดอยู่ขึ้นไว้ปุ๊บ ก็ไปเห็นแต่ ดินเตบๆเลย ย่านใส่ถิ่มไว้แล้วกลับมามดแดง เขาโมโหจักนะครับเนาะ มันเป็นหมายอยู่ป่าไหม ถ้าจิบ่หูจักว่าหมู่ไหนมีมดแดงอะไร นี่มันนี้ผมขึ้นไว้นี่ นี่ครับ นี่พวกนี้นี่ นักขันอยู่พุ่น เนี่ยฟากห่วยหางพุ่นก็เป็น โรงเก็บยางพุ่นบ้างพุ่น นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งกัน มันมีคลองกระโดดข้ามคลอง แต่ว่านั่นย้ายไปพุ่นครับ ย้ายไปมุมนั่นพุ่น พุ่นขันอยู่พุ่น ต้นผักสะเดาเห็นมันมาก่ออยู่ เสา ฝึกครับ โอ้เป็นแต่มีหนูตลอดนี่ไหม โอ้คือเหียก เอ้ยขันอยู่ตัวนี้ไหม ยูโรขันอยู่ครับ นี่ครับยูโรขันอยู่ นี่ เอาลูกเอายูโรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตีตะไลมาแล้ว ตีตะไลมาแล้วตีตะไลมาแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ถอยก่อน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 ถอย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 ตีตะไลมาแล้ว ลูกปลา แขะไหม นี่พระเจ้าตัด ปลาอย่างนี่ครับพระเจ้าเห็นสวน เบื้องโอ้ยยูโรขันขนาดเลย ช่วงเที่ยงเที่ยงเลยครับ กินข้าวเที่ยงแล้วจะเห็นงานต่อ ยูโรขันอยู่ครับยูโรขันอยู่ ยูโรเหรียญเรายูโรเหรียญเรา ตอนแรกผมไว้ใส่ต้นนั่นน่ะต้นถัดไปต้นถัดไปเลยมองมันมาบินมาหันมองมันตีตะไลมาหัน ไอ้มันมีมดแดงผมเรียกกลับมาใส่ต้นนี้ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ผมยางมามันอยู่ดินขึ้นตีตะไลอ้อมไปทางพุ่น แล้วก็เถียงด้วยกันครับเลย นั่นยูโรเหรียญแล้ว เอาลูกเอา โอ้เข้าไปใกล้ไว้เลยพี่น้องเลย ไปครับรอติดตามมั้งครับผม มันหมานเลยลูก ให้นกไป ฝากข้าเจ้ายุ่งเทียบเลย รอติดตามครับผมเราเห็นงานเขาก่อน แล้วค่อยลอยมายามครับผม 10 โมงป่ามาเบิ่งก่อนนี่ครับผม ใช่ป่าวอ้วน ไม่น่าพลาดเนาะ นานอ้วนบอกใช่ พอดีรถเขาเจ้ามาถม เดินสายไฟไปนี่ครับผมย่านเขาเจ้า รถมาเหยียบผมเลยขอเพิ่นมาเบิ่งก่อน เอาอ้วนถือกล้องไว้ น่าจะเอาลงมาดู จะไปถึงนี่ ไม่น่าพลาดนะครับโอ้โหดิ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเขินจะตายเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใช่นกเขาไอ้อ้วนหรือนกอะไร
นกเขา
โอ้โหสวยเลยแวบเลย นี่ครับทำได้แล้วแต้ม หนึ่งแต้มครับวันนี้หนึ่งแต้ม เจ้ายูโรครับ โอ้สงสัยติดนานแล้วนี่ โอ้นกคู่อยู่ไอ้อ้วน
เลือดเลือดเลย
นะ
เลือดเลย
โอ้ปีกมันเนาะดูดิ้น โอ้โห น่าติดแต่เช้าแล้วเลือดไหม
ขนปลายปีก
โอ้ปีก โอ้โหถลอกปอกเปิงหมด เรื่องมันยัง โอ้สวยตัวนี้ โอเคครับไปว่านปิดกล้องครับ นี่ครับเฉลยเจ้ายูโรครับผม ได้สองตัวแล้ว นี่ครับผม นี่ครับนกป่าระยองครับผมนี่ นะครับผม จัดได้สองตัวแล้วนะตัวแรก ตัวหางใหญ่นะ ตัวแรกว่าตัวแรกไหมเออนะครับ นี่ครับผมจัดได้สองตัว โอ้งามครับ ถือว่างามไว้ลิ้นหลุด นี่ครับผม นี่ครับ เฉลย นกสวนยางเออนะนี่ตัวแรกนี่ตัวสอง บาท นี่เพจ ครับผม ยูโรได้นอนพะเนียดเลยครับผมยูโร เพราะว่าลงมาใส่กล่องยูโรไว้ นี่ครับผม โอ้เสียดายเลยว่ะ เอาว่าทันครับ เมื่อแรงบินมา เอาอยู่ นกตามไปว่าทันเลย ว่าใส่คอนนอนจากบาดอยู่ เถียงกันกู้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 อยู่ มึงสนป่ามันทั้งคน เอาไปตามว่าเขาเอ็มหูเหียดว่า เถียงกันอยู่ข้างคนเนียด กูกากาเออ รุ่นไร ดีใจเบิด วานในนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ได้ไป หนึ่งแต้มแล้วครับผม วันค่ำมาทำงานนะครับ บรรยากาศน้ำแรงข้าวแรง ใกล้เหมือนเบา นุ้ยเซลตินี่โอ้โห หน้าคนบอกยิงไก่ปลาอยู่ครับ มันนอนอยู่นี่ เฮ็ดจังไดจังไดมันบุญ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมนะครับขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับผม มาเฮ็ดงานกับมาเฮ็ดคลิปให้น้องให้พี่น้องเบิ่งไปในตัว นะครับผม จังไม่เสียโอกาสเนาะโดนมาเทียนหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ